จะใส่ใจ คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล
พระแม่มิ่งมงคลชนสยาม พระงดงามจริยวัตรจรัสศรี พระคู่บุญหนุนศักดิ์พระจักรี พระราชินีร่มเกล้าของชาวไทย ทรงรักห่วงปวงชนคนยากไร้ ทรงเป็นขวัญกำลังใจไทยทุกถิ่น พระศกซึ้งพระเมตตาพระหลังริน น้อมดวงจินขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายแพทย์ณัฐพงษ์วงศ์วิวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด และเหล่าข้าราชการเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอด
จะใส่ใจ คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล